คนเกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้านะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนปีมะเมียนั้นตามคำทำนายคือว่าเป็นคนที่มีชีวิตชีวาเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นมีจิตใจที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ใครที่เข้ามาฟังแล้ว เห็นด้วยหรือไม่ นะสามารถแลกเปลี่ยนเข้ามากันได้ คนปีมะเมียนั้นเป็นคนที่มีชีวิตชีวานะครับเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นมีจิตใจที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา มีคำพูดที่ดีรวมทั้งมีความซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย เขาแสวงหาความสำเร็จครับแล้วก็มีความสุขมาก กับสิ่งที่เขาเนี่ยมาทักทาย แต่ว่าเขาก็อาจจะหลีกเลี่ยงจากสิ่งนี้ด้วยการกระโดดหรือว่าการดีดเท้าอย่างทันที แล้วก็ควบไปกับการแสวงหาความเป็นอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเขารู้สึกว่าเขากำลังเป็นรองคนอื่นหรือว่าเขาถูกคาดหวัง ให้ทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่สำคัญ อย่างไรก็ตามนะครับเขาพร้อมที่จะอุทิศตัวเอง อย่างที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อสิ่งที่ มีความผูกพันกับเขา หรือเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับบางสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำเพื่อตัวของเขาเองครับ นอกจากนี้นะครับคนปีมะเมียก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยจะวิตกกังวลกับเรื่องข้าวของที่อยู่มากนัก เขาชอบการเดินทางหรือว่าชอบที่จะเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้เขามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ ไม่อยู่กับร่องกับรอย สำหรับคนปีมะเมียความรักก็คือสิ่งที่เขามองไม่เห็นครับ เขาสูญเสียหัวใจ แล้วก็สูญเสียความคิดจนทำให้เขาเนี่ยพบกับความผิดหวังอยู่หลายครั้งทีเดียวกว่าที่เขาจะพบรักกับคนที่เหมาะสม ย้ำนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังนะฮะสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับแล้ว ดูดวงคลับก็จะทยอยทำคลิปมาให้ฟังแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ